สวัสดีครับจากร้าน Q-Copter นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเจ้าตัว Test Servo กันนะครับ ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียม อุปกรณ์จ่ายไฟให้กับตัวนี้มาก่อนนะครับอาจจะเป็นแหล่งจ่ายไฟจากภายนอกก็ได้นะครับตัวนี้รองรับไฟที่ 4.8 โวลต์จนถึง 6 โวลต์นะครับ 6 โวลต์ได้นิดหน่อยนะครับในที่นี้ผมจะใช้ ไฟจาก speed นะครับ ในการต่อสายนะครับเราต้องดูให้ถูก ขั้วนะครับถูกด้านนะครับถ้าเกิดสลับกันอาจจะทำให้ช็อตแล้วก็พังได้เลยนะครับ โอเคครับช่อง S Signal ครับก็คือเส้นสีขาวนะครับ ถ้าสาย BEC บางรุ่นมันอาจจะเป็นสีเหลืองน้ำตาล เหลืองน้ำตาลแดงนะครับก็คือสีแบบนี้ สายสัญญาณจะเป็นสีเหลืองนะครับ โอเค อันนี้สายสัญญาณเป็นสีขาวนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ สัญญาณอยู่ด้านบนนะครับลบอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ เสียบสาย servo ครับเพื่อความชัวร์เราอย่าเพิ่งจ่ายไฟนะครับเราเสียบ servo ก่อนเผื่อเราเสียบผิดเส้นนะครับผิดช่องอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าชัวร์แล้วก็สามารถเสียบจ่ายไฟได้เลย อันนี้สัญญาณก็อยู่ด้านบนเหมือนกันครับ เสียบตามแนวนอนนะครับ มันมี output ทั้งหมด3อันนะฮะเสียบได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าสัญญาณต้องอยู่ด้านบน โอเคครับตรงนี้จะปรับไปยังไงก็ได้ครับ แล้วก็ เสียบแบตก่อน โอเคครับไฟติดแล้ว เสียบแบตครั้งแรกปุ๊บ มันจะเป็นโหมดที่ว่าเราสามารถปรับซ้ายสุดขวาสุดได้ครับ test นะครับ ครับแล้วก็มันจะมีปุ่มให้กดตรงนี้ครับ มันไม่ได้นูนออกมาครับเนี่ยปุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วกดไปได้เลย ปุ่มนี้ Net Neutral ก็คือว่ามันจะเซตค่าความถี่ output ออกมาที่ 1,500 นะครับก็คือเป็นตรงกลางของ servo นะครับพอดีตัวนี้มันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะฮะ 1,500 นะครับ แต่พอเซตมาเป็นโหมด neutral มันจะขยับอะไรไม่ได้นะครับคือมันจะเป็นกึ่งกลางของ servo นะครับ แล้วก็ อีกโหมดหนึ่งกดไปก็มันจะเป็นการกวาดซ้ายกวาดขวานะครับกวาดไปซ้ายสุดขวาสุดนะครับ ตรงนี้หมุนก็ไม่มีผลอะไรเช่นกันนะฮะ โอเคครับ ข้อแนะนำนะครับ สำหรับ servo 9G 9 กรัมอะไรเนี่ยนะครับ สามารถ เนี่ยมันจะเสียบผิดช่องนะผมเอาไฟออกก่อน servo 9 กรัมนะครับสามารถต่อได้สูงสุด3อัน นะฮะ เดี๋ยวลอง test ให้ดู แต่ว่า สำหรับ servo size standard ตัวใหญ่นะครับผมแนะนำว่าให้ test ทีละตัวนะครับเพราะว่ามันจะดึงกระแสนะครับแล้วมันจะทำให้เนี่ยกระแสนี่มัน overload นะครับอันนี้มันจะไหม้นะครับ เช็คดูโอเคถูกสายนะครับ test ทีเดียว3ตัวเลย ฮะ ปรับโหมด นะครับโอเค แล้วก็มาลอง test ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากกว่า 9G ขึ้นไปผมแนะนำว่าให้ test ทีละตัวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตัว test servo มันจะไหม้นะครับ อันนี้คือตรงกลางนะครับ อันนี้คือกวาดนะครับ ตรงกลางครับกวาด แล้วก็ manual ครับหมุนเองได้ โอเคครับอย่าลืมนะครับถ้าเป็น servo ตัว standard แนะนำว่าให้ทำทีละตัวนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ